ผัดไท เปิดใจครั้งแรกลูกสาวยกไตให้หลังรู้ว่าแม่ป่วยหนัก โอ้เรียกได้ว่าน้องเนี่ยแบบ ทุ่มเทสุดตัวเลยนะคะแบบไม่เป็นไรเพื่อแม่เนี่ยน้องยอมทำได้ทุกอย่าง คืออย่างนี้ค่ะมันไม่บ่อยนักนะคะ ที่เราจะเห็นคุณผัดไท ดีใจดีๆนักแสดงรุ่นใหญ่ที่รวยอารมณ์ขันเนี่ยออกมาเล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองในมุมดราม่าล่าสุดคุณผัดไทได้ออกมาเปิดชีวิตอีกด้านหนึ่งทางผ่านรายการ C Story นะคะที่มีดีเจอ๋องเขมรัตน์แล้วก็คุณฮารุสุปกอบเป็นพิธีกรค่ะกับการที่คุณผัดไทเนี่ยจะต้องเผชิญกับโรคไตในระยะที่ห้าเท่านั้นยังไม่พอนะคะคุณผู้ชมในอนาคตเนี่ยอาจจะต้องมีการผ่าตัดปลูกถ่ายไตซึ่งเป็นไตของลูกสาวตัวเองแท้ๆเลยค่ะเออคือพิธีกรนะคะก็ได้มีการถามว่าอยากเปลี่ยนชื่อไหมเพราะว่าชื่อเนี่ยคือเหมือนแบบมันก็ได้ยินมานานแล้วแหละแต่คนก็คุ้นหูกับคุณผัดไทผัดไทอะไรอย่างนี้นะคะเธอก็บอกนะคะว่าชื่อดีใจดีดีเนี่ยใช้มาน่าจะสิบกว่าปีแล้วแหละจริงๆก็อยากจะเปลี่ยนนะแต่ว่าไม่เปลี่ยนละเพราะว่ามันยุ่งยากในเรื่องของเอกสารเวลาไปไหนมาไหนอาจจะ ถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยก็อยากจะเปลี่ยนเป็นชื่อกุหลาบสีชมพูนางสาวกุหลาบสีชมพูดีดีดีอะไรแบบนี้นะคะคือเธอเองไม่ต้องไปพึ่งหมอดงหมอดูแล้วแหละคือฉันชอบชื่อนี้ฉันก็อยากจะเปลี่ยนแหละแต่ที่ผ่านมาเนี่ยวันเกิด เพื่อนๆก็ได้ทำเค้กเขียนให้ว่า เอช บี ดี คุณแม่กุหลาบคือ เอช บี ดี ก็คือเหมือนเป็นการ Happy Birthday คุณแม่กุหลาบนะคะคือเพื่อนเนี่ย spoil กันเก่งมากๆค่ะคุณผู้ชมเขาก็บอกว่าแล้วแต่เราคือแล้วแต่คุณผัดไทหรือคุณใจอะนะคะอืมซึ่งเขาบอกว่าก็แล้วแต่เราว่าอยากจะใช้ชื่อไหนแล้วก็แล้วแต่เราว่าบางช่วงเนี่ยอยากจะใช้อะไรอย่างบางช่วงเนี่ยอยากใช้หวานแบบอยากชื่อหวานหวานก็ชื่อหวานหวานอะไรประมาณนี้นะคะบางทีเพื่อนก็เรียกไม่ทันค่ะเพราะไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรเกิดวันนี้คืนนี้ขึ้นมาอยากจะชื่อกุหลาบวันนี้คืนนี้ก็อยากชื่อหวานหวานคือเพื่อนก็เรียกไม่ถูกนะคะส่วนลูกสาวเนี่ยอย่างน้อง เจ อาร์ ตอนนี้อายุยี่สิบห้าแล้วแหละคือเขาก็มีแพลนว่าจะต้องทำอะไรคืออยากทำอะไรก็ต้องแล้วแต่เขาแล้วเป็นโลกของเขาละคือต้องทำอะไรได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะเธอก็พูดประมาณนี้เขาบอกว่าการที่มีลูกสาวเป็นหมอแบบนี้เนี่ยถามว่าได้แนะนำอะไรเกี่ยวกับโควิดไหมเธอเองก็บอกว่าเริ่มแรกเนี่ยเธอก็รู้สึกว่าโรคนี้เนี่ยมันเป็นโรคไกลตัวนะเขาก็บอกว่าเออให้คิดว่ามันเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วกันแล้วก็บอกว่าห้ามป่วยนะเพราะว่าเราเนี่ยอายุเยอะแล้วแหละมันจะมีโรคแทรกซ้อนเข้ามาตอนนี้เนี่ยก็เป็นโรคประจำตัวก็คือโรคไตต้องคุมอาหารคือเหมือนคุณดีใจเนี่ยเขาเป็นโรคไตระยะที่สี่ระยะที่ห้าแล้วล่ะค่ะแต่ดูว่าที่ปกติเนี่ยคือมีการคุมอาหารอย่างรุนแรงมากๆเลยกินอกไก่กินปลาเนื้อขาวไข่ขาวแล้วก็เนื้อสัตว์ก็จะวนอยู่แค่นี้นะคะกินข้าวเนี่ยก็จะต้องเป็นข้าวขาวแต่ก็จะมีที่อยากกินก็คือทุเรียนเขาบอกว่าพอกินแล้วเนี่ยก็ต้องคายออกเหมือนทานเพื่อให้รู้รสชาติเพื่อให้หายอยากนะคะพอรู้รสชาติเสร็จปุ๊บอ่ะก็ต้องคายออกเพราะว่าทานไม่ได้ช่วงที่เป็นแรกๆเนี่ยไม่คิดว่ามันจะมีผลขนาดนั้นกินทุเรียนเยอะมากแต่ปรากฏว่าขาเนี่ยเดินไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม ถ้าโพแทสเซียมสูงมากๆเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจแล้วก็หัวใจเนี่ยก็จะวายนะคะ และพอมากินแตงโมบวกด้วยช่วงนั้นเนี่ยขายสมูทตี้ตื่นเช้ามาก็จะลุกไปเข้าห้องน้ำปรากฏว่าล้มเลยค่ะ ขาเนี่ยอ่อนไปหมดเลย ผลสุดท้ายก็ต้อง admit เข้าไปอยู่ ไอ ซี ยู ตามระเบียบนะ เพราะว่าหัวใจเนี่ยเต้นอ่อน ส่วนในเรื่องของฟอสเฟตเนี่ยก็จะอยู่ในพวกของผงฟูเบเกอรี่ทั้งหมดเลยค่ะ นมเนยไข่แดงถ้ากินแล้วเนี่ยมันก็จะยังไงอะมันจะเกิดความรู้สึกว่าตัวหนืดๆถ้าสูงมากๆเนี่ยมันจะเจ็บไปถึงกระดูกเลยนะคะ เธอก็ได้กล่าวประมาณนี้ เรื่องของน้อง เจ อาร์ เนี่ยถ้าถึงขั้นต้องบริจาคไตจะขอเอาไตตัวเองให้แม่ ก็คือคุณหมอเนี่ยบอกว่า ให้เป็น step step ไป step ถัดไป ลูกก็บอกว่าถ้าถึงเวลานั้นจริงๆเนี่ยไม่เป็นไร ไม่ต้องไปเอาของคนอื่นนะ เขาเนี่ยจะให้แม่ข้างนึง ฟังแบบนี้เขาก็บอกว่าเขาดีใจค่ะ แต่อีกใจนึงเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่อยากเอา เพราะว่าคุณหมอบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกใช้ได้ ลูกกับแม่ใช้ด้วยกันได้ แต่เราก็ไม่อยากเอานะ รู้สึกว่าสงสารลูก เพราะเขาเองก็ยังมีชีวิตที่จะต้องอยู่ใช้ชีวิตต่อ เขาเป็นคนไม่พูดนะ แต่คือถามว่าเถียงกันไหม แล้วก็เถียงนะว่าแบบแม่ไม่เอา แม่ไม่เอา เราก็พูดว่าแม่เนี่ยห้าสิบกว่าแล้วมาครึ่งทางแล้ว แค่ไหนแค่นั้น แม่เนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ว่าจะต้องยื้อชีวิตอะไรขนาดนั้นเขาบอกว่าเขาก็ขอพูดในส่วนของเขาบ้างว่าถ้าเขาเนี่ยไม่มีแม่ เขาก็อยู่ไม่ได้ เราเขาบอกว่าเขาก็อึ้งเลยค่ะ คือมันก็เป็นเรื่องจริงอะนะคะ บางคนเนี่ยการที่มีแม่มีครอบครัวอยู่ด้วย มันยังไงมันก็ต้องดีกว่าอยู่คนเดียวอยู่แล้วค่ะ เรียกได้ว่าน้องเนี่ยรักคุณแม่มากๆเลยนะคะ ยอมได้เพื่อแม่เลยทีเดียวค่ะ กตัญญูเอามากๆเลยทีเดียว แต่เป็นใครใครก็ยอมนะคะ แม่ถึงกับขั้นแบบป่วยหนักขนาดนี้แล้วแบบช่วยเหลือแม่ แค่นี้มันก็คงไม่เป็นไรหรอกค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม